สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กับเด็กช่างรื้อ Bbop Little Sound เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคราวนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อกับ part ก่อนนะฮะซึ่ง part ก่อนเนี่ยผมได้ทำอะไรไปไว้ แล้วกดดูไอบริเวณนี้ไปดูนะ แล้วผมจะบอกเขาว่า part นี้ทำอะไรเนาะ part นี้ฮะผมจะมา ขัดแบบพวกล้อ ล้อขึ้นสนิมฮะมันกลายเป็นล้อใหม่ๆเอี่ยมเลย ว้าว สำหรับการขัดสนิมฮะเราจะต้องใช้แปรงทองเหลืองกับแปรงไฟเบอร์เนาะเป็นแปรงที่หลังที่ทำให้มันขาวแล้วเราก็ปัดปัดฮะแต่อย่างแรกฮะขัดไปเลย ตัดใช้แปรงทองเหลืองขัดลงไปเนาะทีนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าขาวขึ้นเนาะเมื่อกี้มันยังบางอยู่เลยดูนะมันจะมีตรงนี้เนาะมันจะเป็นสนิมเนาะผมไปขัดนะ เฮ้ยใส่เลยใส่เลย มาทำต่อไปฮะ ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ อืบด้านนี้อันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นี่มันจะมีสนิมอยู่ฮะผมจะขัดเนาะ วิธีการทำนะเราจะต้องขัดไปก่อนเนาะอย่างที่ผมบอกไปเลย ขัดไปทีนี้พอมันขาวเนาะทุกคนจะเห็นว่าขาวเนาะแล้วก็เอาเนี้ยปัดปัดปัดไปปัดไปฮะปัดไปฮะ ทีนี้ฮะมันก็จะ ขาวอย่างที่ทุกคนเห็น นี่ฮะขาวไปเลย เนี่ยขาวหลุดเลยสนิมมันจะหายไปหมดเลยเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะขัดต่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะเพราะมันเหลืออยู่นิดนึงจะเห็นว่าข้างในฮะจะมีสนิมฮะวิธีการขัดข้างในฮะเอาแปรงนะที่เป็นแปรงทองเหลืองเนาะเอาสอดลงไปในรูอย่างนี้ฮะแล้วทำเนี่ย นี่ฮะได้แล้วแค่นี้ฮะเราไม่ต้องถอดอันนี้เลยฮะแค่นี้แหละก็ได้แล้ว แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็เจ้าแปรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะอ่ะแปรงไฟเบอร์เนาะแล้วก็ นี่ฮะคล้ายๆกันเลยฮะวิธีการทำเนาะ สำหรับคนที่ไม่เปลี่ยนสเตอร์ฮะเราก็สามารถขัดสเตอร์ที่มันพังแบบนี้ได้เนาะเนี่ยมันมีควันออกมาอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้อันนี้ปัดดูเนาะ ปัดไปอุ้ยขาวขึ้นนะ ขาวขึ้นนะ ต่อ ถ้าขัดเสร็จแล้วฮะมันจะเป็นแบบนี้เนาะแต่มันอาจจะใหม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่อย่างน้อยฮะมันก็ไม่มีสนิมติดอยู่แล้วครับอันเนี้ยจริงๆสเปอร์อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนเนาะจริงๆผมสั่งมาเยอะแหละแต่ว่าผมเนี่ยจะขัดไว้ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นอันสำรองได้ฮะเนี่ย ผมต้องขัดเอาไว้เนาะมันจะได้เป็นอันสำรองเนาะเพื่ออันนั้นอ่ะมันใช้ไม่ได้จะได้เอาเนี้ยมาใช้ต่อได้ฮะแล้วเราได้ขัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยเนี่ยฮะประมาณนี้เนาะเขาจะแบบขาวๆเนาะเนี่ยสวยๆเลยฮะอย่างนี้ฮะไม่ต้องเปลืองตังค์แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่ด้วยครับสำหรับใครที่อยากขัดล้อฮะ เด็กๆผมฮะก็ทำได้เนาะทุกคนน่าจะเห็นผมขัดเนาะอ่ะ จริงๆผมก็ทำได้นะ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดติดตามด้วยนะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะเดี๋ยวจะมี part ต่อไปนะครับบ๊ายบายคลิปต่อไปนะเด็กช่างรื้อของผมนะเดี๋ยวผมนะจะมาแบบถอดใส่ยางให้ดูนะครับ บ๊ายบาย